สวัสดีเจ้า เจียงใหม่หนาวแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมสวนสนแม่แตงกับรถไฟฟ้าคู่ใจ AION Y Plus ค่ะ เครื่องเงียบสงบ ขับสบาย พร้อมทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรยากาศดีๆ แบบนี้เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ดูธรรมชาติสวยๆ หรือจะเปิดซันรูฟผ่านหน้าจอกลางชมวิวก็ได้ค่ะ นอนเอนกายสบายใจกับเบาะ AION Y Plus ที่สามารถปรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไม่ต้องทนปวดหลังเลยค่ะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำพักผ่อนปลอดภัยได้ทั้งคืน สำหรับสายเดินทางสามารถประหยัดค่าเดินทางและค่าโรงแรมได้เยอะเลยค่ะ วันนี้ขอตั๋วปิ๊กก่อนนะเจ้า ไว้ป้ากันใหม่กับ AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ Edit ไว้ป้ากันเนอะบ๊ายบาย